สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะ Nendoroid L 2.0 นะตัวนี้รหัส 1200 แล้วนะครับ ของหุ่นเรียกว่าอะไรนะ figure เนาะ ของ Nendoroid เนี่ย หรือเราชอบเรียกว่าดอยไม่รู้มันย่อกันยังไงหรือจนเหลือแต่คำว่าดอยอะนะก็น่ารักดี ตัวนี้ run มาถึงเลขที่ 1,200 แล้วปัจจุบันมันก็เลยเลขนี้ไปแล้วนะครับตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ น่าจะ4 ปี 4-5 ปีได้แล้วนะยังไม่ได้แกะเลยนี่ ดูสิยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า L เนี่ย แต่ก่อนนะครับสมัยที่ทาง Good Smile Company ก็คือบริษัทที่ผลิตดอยเนี่ยเขา ทำ ในส่วนของ Death Note ขึ้นมาก็จะมี L มีคีระมีอะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่คีระสิไลท์ ไลท์โตะ กับ L อย่างเงี้ยทำขึ้นมา ก็ปรากฏว่า ราคาสูงมากยิ่ง L เนี่ยยิ่งราคาโอ้โห ผมเห็นตัวที่เป็นเวอร์ชั่นแรกอะนะ จะกดซื้อโจทย์ซื้อหลายทีแล้วไม่ไหวเว้ยทำใจไม่ได้แพงจริงนะครับจะแพงแตะหมื่นเลยอะ จน อะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะของทางบริษัท Good Smile Company เขาก็ทำตัว 2.0 ออกมา ผมก็ pre-order เลยครับซื้อมาเรียบร้อย ราคาก็คือปกติอะ pre-order ก็จะได้ราคา เท่าไหร่ถูกกว่าปกติอีก1,000 เยนด้วยมั้ง ตัวนี้ก็จะตกอยู่ประมาณน่าจะ 1,700 ราวๆนี้นะ 1,700 1,800 ไม่เกิน 2,000 ไม่เกินเลยไม่ถึง 1,900 เลยไม่ถึงอะ ตัวนี้ได้มา กล่องก็จะเป็นขนาดนี้แล้วนะน่ารักดีนะกระชับมือ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็จะมีแถม เก้าอี้มาให้ด้วยนะเอาละแล้วเราดูเลยนี่อันนี้นี่ไงไลท์เห็นไหม มันจะมีชุดที่เขาต้องผนวกกันในถ้าเราดูในหนังนะที่เขาต้องอยู่ด้วยกัน ภาคไหนวะภาค2เลยไงอ่ะที่จะพิสูจน์ตัวตนของไลท์ว่าไลท์ไม่ใช่คีระนะเพราะว่าอยู่กับแอลตลอดเวลาเลยนี่โอ้หนาแม่งดูเหมือนกันเว้ย <laughs> ชอบกันสนุกดี เอาแกะเลยดีกว่านะฮะเนี่ยดูสิ ไม่รู้ในวิดีโอจะเห็นเปล่านะครับว่าไอ้สัญลักษณ์ไอ้สติกเกอร์ไม่ใช่สัญลักษณ์สติกเกอร์กลมๆเนี่ยยังแปะไว้อยู่เลยอย่างนี้ไม่ได้กรีดเลยนะครับ ดอยเนี่ยมีของปลอมนะ มีของปลอมนะครับก็ต้องสังเกตดีๆ ถามว่าผมรู้ไหมว่าสังเกตตรงไหนไม่รู้นะว่ามันจะเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคำว่า Good Smile ผมไม่รู้ปัจจุบันเนี่ยไอตัวของ Copy มันทำหรือยังนี่มีสติ๊กเกอร์นี้แปะมาให้ด้วยนะ สติ๊กเกอร์นี่ไม่รู้ว่าปัจจุบันของ Copy เขาจะมีคำว่า Good Smile หรือเปล่าแต่ ผมสั่งจากญี่ปุ่นโดยตรง Import มานี่มีบุบนิดนึง มีบุบนิดนึง ก็เลยตอนแรกกะจะเอาลงขายแต่ไม่ขายแล้วแกะเล่นเลยดีกว่า กรีดเลยครับ ผมสั่งจากญี่ปุ่นนะเป็นเว็บของทางญี่ปุ่นเลยที่เขาไว้เปิดพวก เปิดพีพวกไอเนี้ย ดอยเอยพวกตัวอะไรเอยเงี้ย แกะเลย เราตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากเล่น แอลอยู่แล้วฮะ ผมชอบนะตัวละครตัวนี้มัน ฉลาดแล้วก็ เป็นตัวละครที่เป็นคนดีอ่ะ มันมีความเป็นคนดีมากกว่า ไลท์นะครับ แต่ความจริงผมก็ชอบความเป็นคนชั่วนะ ในคู่มือก็จะมีบอกนะครับว่า มีอะไรบ้างอุปกรณ์โอ้เต็มเลยมีหน้ามาให้ทั้งหมด1 2 3หน้า มันต่างกันยังไงวะหน้ามันหน้า หน้าของไลท์นี่มันช่างไร้ความรู้สึกจริงๆครับ แล้วก็จะมีตัวมาให้ ตัวแบบนั่งงอขาเพราะว่า เราดูในการ์ตูนน่ะไลท์มันจะนั่งงอขานะครับชอบนั่งงอขาบนเก้าอี้ก็จะมีมาให้ด้วยเอาละ อันนี้จะเป็นชุดเป็นเซตเลยไหมครับ มาแบบนี้ แกะได้เลย พอแกะมาก็จะเป็นแยกเป็นสองชุดนะอันนี้จะเป็นชุดที่มี อันนี้อะไรวะเนี่ย นี่ไงเพราะไม่อ่านคู่มือ อาจจะเป็นจอยคอก็ได้นะครับอันนี้เราจะเป็น stand ไว้เอาตัว เนี่ยยืน เอาไลท์ไม่ใช่ไลท์ชอบเอา L ยืนบนนี้ได้เป็น stand นะครับ แล้วอันนี้จะเป็นขา แบบงอ แล้วอันนี้เป็นแขนแล้วนี้จะเป็นพวงกุญแจครับ มาดูอันนี้กันก่อนนี่เก้าอี้ฮะน่ารักดีว่ะ ก็ทำจาก พลาสติกอ๋อมีเสียบตรงนี้ครับก็ หลังของ น่าจะเป็นด้านหลังอันนี้นะ น่าจะเป็นหลังอันนี้เลยล่ะ ที่จะมีรู นี่ไงมีจริงๆด้วย มีรูด้านหลังเนี่ยนะครับเพื่อให้เอาหลังเสียบเข้าไปที่เก้าอี้แล้วก็จะได้นั่งได้ไม่หล่นน่ารักดีว่ะ มาดูก่อนมีอะไรให้อีกอันนี้นะไม่แกะนะ คือเป็นการรีวิวที่เอาแต่ใจมากนะครับผมก็รีวิว ก็จะมีขนมเค้กมีมือถือส้อมแล้วก็มี มือแบบงอ นี่คือที่แถมมาแล้วก็อันนี้จะเป็น มืออีกเหมือนกันน่าจะในโหมด ทั้งใส่ กุญแจมือด้วย มาดูหน้ามั่ง ต่างกันยังไงอันนี้ ดูกล้องเห็นไหมอันนี้สังเกตไหมว่ามันจะยิ้มนิดๆ L จะยิ้มนิดๆนะครับส่วนอันนี้ น่าจะนิ่งๆแล้วไอ้หน้าเดิมล่ะดูหน้าเดิมก่อน ดูหน้าเดิมของ L นิดนึง นะที่มึงหยิบมาเนี่ยคือมึงจะไม่แกะใช่ไหมใช่ฮะผมจะไม่แกะครับ แต่อันเนี้ยผมต้องแกะฮะ โอ้ยน่ารักมากเลยชอบอ่ะ นี่งานแท้แม่งดีอย่างนี้จริงๆนั่นกูไม่สุภาพอีกแล้ว หน้าตาอันนี้จะดู สังเกตได้ครับว่าตรงลูกตาครับเห็นไหมเอ่ยไม่รู้กล้องสังเกตไหมตรงลูกตาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมันจะมีแสดงออกความรู้สึกไม่เหมือนกันอันนี้ดวงตาตรงนี้จะตรงเหมือนกำลังจ้องเขม็งนะส่วนอันนี้มันจะ ดวงตาจะเล็กดวงตาดำใช่ไหมจะเล็กกว่าแล้วก็ปากตรงนี้มีแดงๆอันนี้ปากจะเป็นดำๆนะครับ ส่วนอันนี้มัน หน้านี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่ายิ้มเห็นไหมครับ หน้านี้จะออกยิ้มยิ้มนิดๆอยู่แล้วเฮ้ยแต่ผมชอบหน้านี้มากกว่า งานแท้เนี่ยเรื่องการ ลงสีเรื่องผมอย่างนี้นะครับ มันเนียบอ่ะไม่รู้ว่าวิดีโอเห็นไหมนะ จะเนียบมากเลย วัสดุคือเราจับเรา ไม่ใช่ว่าสีติดมือนะเว้ยคือหมายความว่ามันเนียบอ่ะ เขาเพ้นเขาอะไรมาดีจังเลย ดีมากเลยดีงามอ่ะแกะเลยแล้วกัน นี่เนี่ยพอเวลาของใหม่นะน้าแม่งก็จะเป็นคนแบบนี้นะครับมือจะเก๊ๆกังๆไม่กล้าแกะ แปลว่า L เนี่ย ต้องประกบได้หลายส่วน โอ้ยแน่น อ่ะแน่นยังไงกูก็แกะได้ นี่ครับเอา ผมออกผมด้านหน้าเงี้ยว ผมด้านหน้าออกครับ ก็ไว้กรณีอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนหน้าใช่ไหม อ๋อตัวนี้มีระบุเลขด้วยนะว่าเป็นเลขหนึ่งเนี่ยนะ พอเราเปลี่ยนหน้าก็ลักษณะนี้แหละ ไหนๆแกะแล้วขอแกะด้วย สนกูสนไม่เลิกแล้วคราวนี้มึงเอ้ย ปุ๊บ นี่แกะแบบนี้ก็ออกมาได้ครับ ใช่เด็ไอ้นะมึงพูดอะไรมึงต้องแกะหน้านี้ออกมาอยู่แล้วครับผมเราต้องแกะหน้านี้ออกมา เพื่อที่จะเอาหน้าไปเปลี่ยน ตรงนี้มันจะมีเสียบๆอยู่ข้างๆเห็นไหมครับมันก็จะเข้าล็อกตรงนี้พอดีนี่ของแท้มันดีอย่างนี้นะ มันมีของปลอมนะคุณมันมีของปลอมครับ ไหนๆก็แกะแล้วไง เดี๋ยวจะหักอ่ะ บางคนอาจจะถามว่านะหัวมันโตอย่างนี้มันจะยืนได้หรือยืนไม่ได้หรอครับหัวมันโตฮะ โอ้โหมันเท่ว่ะ ดูตามไปนะครับนะไม่ได้ไม่รู้จะรีวิวอะไรเหมือนกัน ก็ ทำให้ดู โอ้โหมันเท่ว่ะเฮ้ยผมมันเท่อะ คุณดูดิ เห็นป่ะ ผมมันเท่โอ้โหผมมันเท่หัว ของ L อันนี้เจ๋งดีว่ะชอบ นี่ก็คือส่วนลำตัวนะครับเราจะ ตกลงมึงใส่ถุงมือเหรอวะเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม ส่วนลำตัวนะครับ ขาขยับได้แค่นี้ลุกดิกลุกดิกแค่นี้เองนะครับมันเป็น ไม่ได้แนว action นะ น่ารักจริงๆตัวนิ้วตีนของมึงเล็กกระปิ้นนิดเดียวเองนะครับ แขนก็ขยับได้ประมาณนี้เพราะว่า L ขาแขนก็จะหลุดอย่างนี้ได้เลยนะฮะ L จะลักษณะนี้อยู่แล้ว เดินเดินแบบว่าโค้งๆนิดหนึ่ง โค้งๆเดินเดินก้มหน้าแบบโค้งๆแบบนี้นี่ใช่ไหมต้องมุกนี้นี่มุกแบบนี้เดินโค้งๆแบบนี้นะครับ L แหม ไม่รู้ว่ามันจะ ยังไงนะใครชอบ ผมว่าถ้าเกิดชอบในส่วนของ L เนี่ยน่าจะถูกใจนะ ในส่วนของวัสดุของหน้า การเพ้นในส่วนของลูกตาเนี่ยผมว่ามันใช่อ่ะหน้านี้ใช่เลยนะผมชอบหน้านี้มากกว่านะ ผมไม่ค่อยเห็น L มันยิ้มมาในเรื่องอ่ะกับหน้าเขม็งแบบนี้ก็ ไม่ค่อยเห็นนะ มาลองนั่งเก้าอี้ไหม นั่งเก้าอี้แขนเราต้องเปลี่ยนเป็นแขนถ้าเราจะนั่งเก้าอี้นะครับแขนต้องเป็นใช้แขน2อันนี้มาเพราะว่ามันจะเท้าไปบนหัวเข่าได้นะลำตัวเนี่ยเราใช้ของเดิมได้ส่วนขาเนี่ยมา ดึงขาตัวนี้ออกแล้วก็เอาขานี้เสียบครับเพื่อที่ทำให้ L นั่งได้ นี่ นั่งบนเก้าอี้อันนี้ ที่ L ชอบนั่งนะ แต่น้าไม่ทำหรอกเพราะไม่แกะเดี๋ยวจะเอาหัวไปเล่น นี่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะน้าซื้อไอ้นี่มาเว้ย ขี้อวดอีกแล้วเรื่องอวดนี่ขอให้บอกเลย เกิดมาถนัดมากเลยเรื่องนี้ ขอเก็บเก้าอี้ก่อนนะ prop พวกนี้ผมไม่ใช้หรอก ซื้อมาเก็บไว้เก็บนี่ผมซื้อไอ้นี่มา ตัว body ครับของ YMC เฮ้ย YMY YMC อะไรล่ะไอ้นะ คนเขาฟังมึงพูดนี่เขาหาตายให้เลย YMC YMCA อย่างเงี้ย <laughs> เอาผมซื้อไอ้นี่มาครับ YMY เป็นตัว body อันนี้ก็ไม่ใช่ถูกนะ สั่งมา เนี่ยดูสิเพื่อที่จะทำให้ L ผมอะใส่เสื้อผ้าได้เดี๋ยวอีกหน่อยนะจะให้ L ใส่เสื้อผ้านะครับ อันนี้ โป๊ะก่อนเลยก็ได้ สาเหตุที่แกะ L วันนี้ก็เพื่อการนี้เลยครับผมสั่ง YMY สี พื้นผิวแบบว่าสีขาวมาเพราะว่าผมรู้สึกว่า L เป็นคนตัวซีดๆแต่กลายเป็นว่าหน้ามึงก็ไม่ได้ซีดถึงขนาดว่าต้องขาวไปทั้งตัวเจริญละ L กู สั่งมา และในส่วนของ YMY เนี่ยเขาก็จะแถมไอ้นี่มาให้ด้วยนะ จอยเพื่อเปลี่ยน ไม่ใช่จอยเดี๋ยวอันนี้เป็นฐานที่ใส่ตรงคอนะครับ แกะเลยแล้วกันนะ ซื้อมาแล้วนี่หว่า คุณบอกน้ำมึงไม่กรีดข้างล่างวะมึงก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะบางที นี่มันจะเป็นแบบนี้ กลายเป็นว่าไอ้ตัวขาวไปนี่ก็ขาวเกินไปเว้ยอันตรายเว้ยไม่ใช่อันตราย ซีดไปเว้ย แต่ไม่เป็นไรฮะ มึงต้องผิวประมาณไหนวะ L ไม่ใช่เป็นคนผิวขาวซีดแต่ในหนังมันดูซีดๆไงผมก็เลยสั่งเป็นโทนขาวมา วัสดุ body ของ YMY ผมดูหลายยี่ห้อนะ ทั้งมี YMY มี ของ Nendoroid เองก็ตาม ผมเข้าไปดูหลายรีวิวรู้สึกว่าของ YMY เนี่ยมันโอเคนะ ในส่วนของ การ บังคับ การขยับจอยแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ก็ พอๆกันครับก็คือหาเสื้อผ้ามาใส่ได้ตอนนี้นะสั่งไปแล้วนะ เสื้อผ้าที่จะมาให้ L ใส่นะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเราลองเอา L ประกอบ อย่างที่เราทำเมื่อกี้นะเนี่ย เห็นไหมเขาแถมมาให้เว้ย เห็นไปถึงตัวเนี้ยเขาแถมมาให้ นี่อย่างนี้เห็นไหมเราก็เอา หัว L ไปวางไว้แบบนี้ แล้วก็อันนี้วางไว้แบบนี้ แล้วก็เอาผมใส่ไปแบบนี้ครับ เพียงเท่านี้ เป็นไงมันเหมือนเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งเลยเนาะกลายเป็น L ที่ เหมือนแกนเหมือนกันเว้ย เหมือนไซบอร์กเหมือนกันเว้ย กลายเป็น และอันเนี้ยมันจะดีกว่าอีกยี่ห้อนึงยี่ห้อนึงมันยี่ห้ออะไรวะ O O B O Z อะไรอ่ะ11อะไรประมาณนั้นนะผมจำชื่อไม่ได้จริงๆเพิ่งหาข้อมูลมาผมเห็นอีกอันนึงอ่ะเวลาเขาเปลี่ยนหัวเว้ยพอเวลาตอนเขาเปลี่ยนหัวมันยกเยกยกเยกเว้ย แต่ไอ L เนี่ยแต่ยี่ห้อ YMY อ่ะผมเข้าไปดูใน YouTube หลายคนเวลาเขาเปลี่ยนอ่ะหัวมันไม่ยกเยกคือหัวมันหนักจริงแต่มันไม่ได้งอกแงกงอกแงกไงกลายเป็นว่าสีตัวกูไม่เหมือนกับสี หน้ามาแล้วมึงเอ้ยกูสาสั่งมานึกว่ามึงจะขาวจั๊วนี่มึงหน้ามึง ตัวมึงขาวหน้ามึงเด่นเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วฮะ และข้อดีของไอ้ YMY เนี่ยคือว่าใต้ฐานเว้ย ใต้ตรงเท้าเนี่ยมันมีแม่เหล็กมันทำให้ เขาก็จะแถมแผ่นแม่เหล็กแบบนี้มาให้ด้วยนะทำให้ยืนได้ คือเราไปวางไว้ที่ไหนก็ตามแล้วเอาหุ่นไปยืน มันก็จะ พื้นนิ่งๆหน่อยนะพื้นแข็งๆหน่อยนะ มันก็จะยืนได้ แต่นี่พื้นนะมันนิ่มไงเนี่ยยืนได้ประมาณนี้เลยนะเว้ย เนี่ยมันติดเลยเป็นแม่เหล็ก ดีนะมันลงทุนอ่ะคือตอนนี้เดี๋ยวสั่งไอ้นี่มาครับเสื้อแขนยาว สีขาวแบบนี้กับกางเกงยีนสีแบบนี้หายากให้มันเหมือนเป๊ะหายาก ก็จะเป็นสีออก ฟ้าๆหน่อยไม่ฟ้าซีดมากนัก ก็เอามาใส่เพราะเดี๋ยวหน่อยจะพก L ไปข้างนอกอะครับ เห็นไหมแล้วคราวนี้ อย่างที่ผมบอกว่าหัวของ Nendoroid เนี่ยดอยเนี่ย ก็เอามาใช้กับหุ่นแบบนี้ได้ เทียบลักษณะดูความแตกต่างเลยครับ จากหุ่นที่ไม่สามารถขยับ character ได้มากมายกลายเป็น ขยับ character ได้แล้วเล่นท่าได้อีกมากมายแล้วใส่เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าจริงเสื้อผ้าที่เป็นเนื้อผ้าจริงๆได้ด้วยนะอนาคต ก็น่าก็มันจะทำให้สนุกมากขึ้นนะครับในการเล่นบางคนก็โอ้สนุกเอาไว้เอาน้องไว้ถ่ายรูปว่าจะพูดกันอย่างนี้นะแต่ แอลมึงรู้ไว้เถิดว่าเดี๋ยว มึงต้องไปลุยหินลุยทรายกับผมอ่ะเยอะเลยนะมึงเฮ้ย <laughs> นะแม่งเล่นเละแน่มึง แล้วคราวนี้มันทำอะไร ผมมามองอย่างนี้นะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะ ผมมีหัวอย่างเช่นหัวสไปเดอร์แมนหัวอะไรก็เอามาใส่กับชุดแบบนี้ได้แล้วก็จะกลายเป็นสไปเดอร์แมนใส่เสื้อสูท หมายถึงว่าชุดสูทคนทำงานน่ะหรือจะใส่ชุดเสื้อผ้าเสื้อยืดกางเกงยีนก็ได้มันก็จะเป็นสไปเดอร์แมนแบบ ขยับได้แต่หัวก็เป็นดอยเข้าใจไหมมันจะดีอย่างนี้ไงมันจะสนุกขึ้นกรณีที่ part ของ อะไรตัวของ Nendoroid เนี่ยมันขยับได้แค่นิดเดียวแล้วตัวมันเล็กกระปิ๋วแค่นี้กับเนี่ย มันก็เสริมมันก็ทำให้เราจินตนาการได้สนุกมากขึ้นนะครับนี่แหละคือสิ่งที่นะอยากจะ มาพูดถึงคือตัวนี้มากกว่านะฮะการที่เราเปลี่ยนร่างแบบนี้มากกว่า แล้วเดี๋ยวไว้รอดูครับว่า เสื้อผ้ามาแล้วมันจะเป็นยังไงอันนี้รีวิวแบบว่า สดไม่ใช่สดๆก็คือทันควันเลยนะไอ้เพราะว่า YMY เนี่ยน้าเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้สดๆเลยครับของเพิ่งถึงบ้านวันที่13เมษายนวันสงกรานต์เนี่ยสดๆเลยตอนเช้า YMY ส่งมา สั่งซะตัวขาว JIL เอ้ยมึงไม่น่าขาวมึงน่าจะเป็นสีขาวแบบ ขาวนมหรือเปล่าวะ ขาวแบบเนื้อสี ไม่เป็นไรสั่งใหม่ฮะเดี๋ยวสั่งใหม่ได้ถ้ามันไม่เหมือนกันเพราะมันขาว ขาวคนละโทนไป หน้ามันลอยแต่ถึงเวลามันใส่เสื้อผ้าก็ไม่เห็นอีกอ่ะเพราะว่าผมใส่เสื้อผ้านี่ผมใส่เป็นเสื้อแขนยาวก็จะเห็นแค่แขนแล้วก็ กางเกงขายาวก็จะเห็นแค่ขาปลายขาตรงนี้นิดเดียวช่างมัน ไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้เล่นอย่างนี้ไปก่อน พูดเองเออเองดูข้างหลังเด็เท่ป่ะ มันเลยกลายเป็นหุ่นที่ขยับท่าได้แบบว่า หลายท่ามากขึ้นอย่างนี้ เนี่ย จอยมันเยอะดีอ่ะ จัดท่านั่งได้ มันเลยทำให้ดอยสนุกขึ้นเลยอะครับในการเล่นอมิตรพุทธนั่งสมาธิก็ได้นี่ นั่งสมาธิเหรอนั่งสมาธิไม่แน่ใจว่าขามันทำได้ไหม ไอ้นะเดี๋ยวก็หักหรอกหักกูจะได้ซื้อใหม่เลยละครับ มันจะอมิตรพุทธได้เท่าประมาณนี้ขา มันแหกไม่ได้กว่านี้ละ ประมาณนี้อมิตรพุทธ เฮ้ยมันจะกลายเป็นตุ๊กตากูแก้ผ้าป่าวะเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็น YouTube แม่งมองเห็นตุ๊กตากูเป็นตุ๊กตาแก้ผ้าหรือแม่งแบนวิดีโอกูอีกวะเนี่ยเอาละครับประมาณนี้นะ <laughs> กูกลัววิดีโอโดนแบนจังเลยครับ มันคิดว่าตุ๊กตาแก้ผ้าจริงๆนะเว้ยไอตัว AI ของ YouTube อะ จะไม่ผ่านนะก็เพราะเหตุผลเนี้ย โอเคสวัสดีครับ มีรถเลือกตั้งผ่านมา